เด็กดื้อของนายมาเฟียตอนที่32โซนคิดถึงและอยากจะเจอน้ำเหนือมากแต่สภาพตัวเองตอนนี้ไม่อยากจะเจอน้องเลย เพราะสภาพมันดูไม่ได้เลยจริงๆเขาจึงให้แจ็คไปแทน เขาจอดรถส่งแจ็ค เพื่อให้แจ็คไปซื้อขนมของน้ำเหนือมาให้กับเขาส่วนเขากลับไปรอที่บ่อน พอมาถึงก็เจอกับวิรุณ ตายแล้วตามมาจนได้อย่างว่าแหละหมอนี่มันจะไม่รู้ได้ไง ว่าเราอยู่ที่ไหน ขึ้นรถไปด้วยกัน อย่าให้ต้องใช้กำลัง ไปหาหมอมาแล้วใช่ไหม นั่นรู้อีก มาเดี๋ยวฉันจะถือยานั่นให้ช่วยประคองหรือเปล่า ฉันไม่ไป ได้ไหมอ่ะ เสียงอ่อนๆสายตาที่ว้าวอนมันไม่ได้ทำให้วิรุณใจอ่อน ไปขึ้นรถ ถ้าไม่เดินไปเอง ฉันจะอุ้มไป มันไม่ต้องเดินไปเองก็ได้ ตนไปขึ้นรถเพิ่งจะหนีมาไปหาหมอมาได้แป๊บเดียวก็ต้องกลับไปแล้วเนี่ย หมอนี่มันตั้งใจจะขังเราหรือจะดูแลเรากันแน่เนี่ย นี่นายจะตามฉันมาทำไมอีกเนี่ยฉันจะหายแล้วฉันไปหาหมอมาแล้ว รู้ หมอบอกว่าตอนนี้ยังไม่หายฉันรับปากแล้วว่าจะดูแลเป็นอย่างดี ให้ฉันได้ตอบแทนอะไรบ้างเถอะ แต่ว่าฉันอยากได้แค่เงิน เงินนะให้อยู่แล้ว แต่ฉันอยากทำอย่างอื่นด้วย ทำอะไรอ่ะ นี่ นายอย่าพูดคำกวมนะ ทำอย่างอื่นเนี่ยมันคือทำอะไร เอาไว้จะบอกแล้วกันตอนนี้ยังไม่หายบอกไปก็ไม่มีประโยชน์ หาย พูดให้อยากแต่ก็ไม่บอก โอ้จะทำยังไงดีเนี่ย เขาคว้าโทรศัพท์เพื่อจะโทรหาแจ็คก็ถูกแย่งไป จะโทรไปไหน เอาโทรศัพท์ฉันคืนมา ถามว่าจะโทรไปไหน นายไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเอาโทรศัพท์ของฉันไป นายมันบ้าไปแล้วถ้านายไม่คืนฉันฉันจะลงเดี๋ยวนี้ คืนก็ได้แค่อยากรู้ว่าจะโทรไปไหน จะโทรไปหาแจ็คแล้วคืนนี้จะให้มันดูแลบอล ไม่ต้องเดี๋ยวฉันจะส่งคนมาดูแลให้อะไรนะ ไม่ต้องนายนั่นแหละไม่ต้องเพราะฉันมีลูกน้อง แล้วไม่อยากให้แจ็คไปด้วยหรือไง ก็อยาก ถ้าอย่างนั้นก็เอาตามนี้เดี๋ยวฉันจะส่งคนมาดูแลที่นี่ให้ บ้าจะทำอย่างนั้นได้ยังไง ถ้าทำอย่างนั้นถ้าเกิดเงินที่บ่อนของฉันหายไปจะทำยังไง งกอะไรนะ ก็บอกว่างกไง นี่นายว่าฉันเหรอ ก็ใช่ คนอย่างฉันน่ะไม่ทำอะไรอย่างนั้นหรอก เงินฉันก็มีเยอะแยะฉันจะมาเอาเงินจากที่บ่อนนี้ทำไม ก็ใครจะไปไว้ใจเหรอเรื่องเงิน ฉันรับรองว่าฉันไม่ทำแน่ ให้สาบานไหม สาบานมาเลย วิรุณถอนหายใจเอาเป็นว่าเขาสาบานเป็นที่พอใจของโซน โซนก็ยิ้มเล็กน้อยขอโทรศัพท์คืน แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่ได้โทรหาแจ็ค ทางด้านแจ็คมาหาน้ำเหนือ อ้าว แจ็คมาด้วยเหรอแล้วแม่น้องน้ำเหนือมองหาพี่โซละสิคิดถึงเหมือนกันใช่ไหมะพอดีพี่โซนไม่ค่อยสบายอ่ะก็เลยมาไม่ได้ ไม่น่าล่ะหายไปหลายวันเลย หายไวๆแล้วกัน แวะมาซื้อขนมของน้ำเหนือด้วยอ่ะพี่โซนไม่ลืมหรอกนะ แจ็คพูดยิ้มยิ้ม ทำให้นินจา เหลือบมองเป็นพักๆแล้วนี่ อยู่กัน3 คนเหรอ ก็เห็นอยู่ยังจะถามอีกไอ้แจ็ค ไอ้นินจาฉันคุยกับน้องน้ำเหนืออยู่ไม่ใช่แกเว้ย ฉันหมายถึงแม่ๆนะ อ๋อทำขนมอยู่ในบ้านนะพี่แจ็ค พอน้ำเหนือพูดจบนินจาก็พูดต่อจะเข้าไปไหมล่ะ ไอ้นินฉันพูดกับน้องน้ำเหนืออยู่ อ๋อ ขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจยุ่งตามสบายเลยอ๋อนานๆมาทีก็ซื้อเยอะๆเลยนะ สมกับที่ลูกพี่มีเงินถุงเงินถัง เงินถุงเงินถังที่ไหน เอาละพี่แจ็คเลิกทะเลาะกับนินจาได้แล้วพี่จะเอาอะไรล่ะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบให้ น้องเหนือเลือกเลยจ้ะ น้องเหนือว่าหนมอะไรอร่อยพี่โซนก็ชอบทั้งนั้นแหละ พี่ก็แค่เป็นตัวแทนของพี่โซนฝากบอกความคิดถึงถึงน้องเหนือก็เท่านั้นแหละ งั้นเหนือก็ให้พี่โซนหายไวๆแล้วกันอ่ะนี่ได้แล้วจ้ะ อันนี้แถมนะ ขอบใจจ้ะน้องเหนือน้องเหนือนี่น่ารักจริงๆเขาเล็งเต๋าอยู่แล้วและแจ็คก็พยักหน้าเรียกเต๋าออกมาคุยหน้าร้าน มีอะไรหรอ พี่แจ็ค แจ็คเข้าใจโดยมาตลอดว่าเขาคือลูกพี่ของเต๋า แกคอยดูน้องน้ำเหนือไว้ให้ด้วยนะ เพราะพี่โซนชอบน้ำเหนือมากอย่าให้ใครมายุ่ง แต่น้องน้ำเหนือ เป็นแฟนกับคุณวสุแล้วนะเป็นแฟนกันเลยเหรอพี่โซนหายไปไม่กี่วันน้องน้ำเหนือมีแฟนแล้ว โอ้ยตายตายถ้าพี่โซนรู้เข้าจะทำยังไงวะเนี่ยเละได้แน่เลยฉัน แล้วพี่แจ็คจะเอายังไงเนี่ย จะเอายังไงล่ะตราบใดที่เขายังไม่เป็นผัวเมียกันพี่โซนยังมีความหวัง พี่แจ็คจะดีเหรอ ดีสิไอ้เต๋าในฐานะที่แกเป็นลูกน้องฉันอะตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ นะเดี๋ยวฉันจะให้แก20แกช่วยดูแลน้องน้ำเหนือให้กับพี่โซนของฉันให้ดีเข้าใจไหม แล้วมันจะทันเหรอครับ ก็น้องน้ำเหนือไปค้างกับแฟนที่ชื่อวสุ เขาเป็นมาเฟียด้วยนะ พี่แจ็ค ฮะ เป็นมาเฟียด้วยเหรอ โอ้ ตาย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  ป่านนี้ไม่เรียบร้อยโรงเรียนจีนไปแล้วเหรอ อะไรนะครับ เนี่ยน้องน้ำเหนือนี่ ไม่เสร็จ นายคนนั้นไปแล้วเหรอ เรื่องนี้ผมไม่รู้ครับพี่แจ็ค ถ้าพี่แจ็คอยากรู้ต้องไปถามน้ำเหนือเอง บ้า ใครจะไปถามวะ ไอ้เต๋า โอ้ ตายตาย ทีนี้จะทำยังไงกันเนี่ย จะบอกลูกพี่ยังไง ก็บอกความจริงไงพี่แจ็ค เต๋า ฮะ ถ้าฉันหายไปหลายๆวัน แกตามไปดูฉันที่บ่อนด้วยนะ ฉันอาจจะโดนลูกพี่กระทืบ จนลุกไปไหนไม่ได้ แกรับปากฉันสิ ครับพี่แจ็ค รับปากฉันนะ ว่าแกจะไม่ทิ้งฉัน แกคนเดียวนอกจากพี่โซนแล้วที่จะดูแลฉันได้ เข้าใจไหม ครับครับ อยู่ดีๆแจ็คก็ลามาซะอย่างนั้น ดูเหมือนว่าแจ็คจะรู้โชคชะตาตัวเอง หากนำเรื่องนี้ไปรายงานกับโซน เต๋ามองแบบงงๆ พี่เต๋ามีอะไรหรือเปล่า จะมีอะไร เต๋าก็คงบอกความจริงไอ้แจ็คไปหมดแล้วสิ เฮ้ย ถ้าไอ้โซนมันรู้ไอ้แจ็คก็คงโดนกระทืบเละ นินจา พูดอะไรแบบนั้นเนี่ยฮะ หรือว่าไม่จริง แกไม่รู้หรอว่าไอ้โซนเป็นไง ไอ้เหนือ แกก็ไปให้ความหวังมัน ให้อะไรเล่า ก็แค่อะไร ก็แค่ประนีประนอม อย่างน้อยๆอ่ะก็ไม่ต้องมีศัตรูเพิ่ม แกก็ควรดีกับพี่โซนได้แล้ว ยาก เน่นพูดแล้วก็เมินหน้าหนี ส่วนทางด้านแจ็ค เดินมาเรื่อยๆ เพื่อจะนั่งวินกลับไปที่บ่อน แต่ก็ถูกเวียงมายืนขวางหน้า โอ้ มาได้ยังไง ตั้งท่าจะวิ่งหนี แต่ถูกดึงคอเสื้อเอาไว้ โอ้ ปล่อยผมเถอะ ปล่อย จะปล่อยก็ได้ แต่ต้องขึ้นรถไปด้วยกัน จะไปไหน ไม่ไป คุณโซนให้มารับ ฮะ พี่โซนให้มารับ ลูกพี่เนี่ยนะ ไม่เชื่อ จริงๆ คุณโซนอยู่ที่คาสิโนแล้ว ให้ฉันมารับ ขึ้นรถไปด้วยกัน ไม่ขึ้น ขึ้น ไม่ เวียงจับมือของแจ็ค เพื่อดึงขึ้นไปบนรถ แต่แจ็คทำท่าฮึดฮัด เพราะรู้ว่าเวียงกลัวเขาและไม่มีทางสู้แน่ ไม่มีทางสู้เขาได้ แต่ที่ไหนได้ ถูกดึง และถูกล็อกเอามือไพล่หลังดันตัวขึ้นไปบนรถอย่างง่ายๆ พอขึ้นมาบนรถก็เหลือบมอง สองมือประคองขนมอยู่ อยากจะวิ่งหนีลงไปจากรถตอนที่หมอนั่น ยังไม่ขึ้นรถ แต่ก็ไม่กล้า ก็เห็นปืนเหน็บอยู่ที่เอวของมัน จริงๆนะ นายไม่ได้โกหกนะว่าพี่โซนอยู่ที่คาสิโน ไม่ได้โกหก เวียงพูดพร้อมกับเหลือบมองขนมที่อยู่ในมือของแจ็ค ที่ประคองแบบทนุถนอมนึกสงสัยอยู่เหมือนกัน ว่าขนมนั่นสำคัญยังไงถึงได้ทำท่าทนุถนอมขนาดนั้น พอมาถึงคาสิโนก็เจอกับโซนก็โล่งใจว่าหมอนี่มันไม่ได้โกหก ไม่ได้จับเขามาเพื่อทำอะไรสักอย่าง เจ้านายได้ขนมแล้ว โซนเองได้แต่พยักหน้าให้โซนวางขนมไว้ที่มุมห้อง วางไว้บนโต๊ะ เพราะเขายังคุยกับวิรุณอยู่ แต่หมอนี่ถามอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมด ทั้งเรื่องไปพบหมอเรื่องตั้งแต่เขาทำไมถึงออกมาจากที่คาสิโน ถามแล้วก็ถามอีกถามละเอียดยิบ เฮ้ยก็บอกแล้วว่าไม่อยากอยู่ที่นี่พูดไปก็เมื่อยเปล่าๆ เอาละถ้าอย่างนั้นก็พักผ่อน พอวิรุณก้าวออกไปเท่านั้นยังไม่ทันออกจากห้องแจ็คก็รีบ คว้าขนมที่วางเอาไว้ถือมาให้โซน เพราะรู้ว่าโซนจะดีใจแค่ไหนถ้าได้ขนมจากน้ำเหนือ แต่ที่แน่ๆเรื่องน้ำเหนือมีแฟนเขายังไม่บอกตอนนี้แต่พอวิรินได้ยินเข้า ว่าแจ็คได้ขนมจากคนที่ชอบที่ฝากมาให้ เขาก็มาแย่งขนมในมือไป ทำให้ทั้งแจ็คทั้งโซนถึงกับหันมองเป็นตาเดียวนี่นายเจ้าขนมฉันไปไหน ทำไม ฉันขอไม่ได้เหรอนึกอยากกินอยู่พอดีฉันขอนะ คือ วิรุณเดินจากไปแล้วพร้อมกับขนมของเขา ไอ้แจ็ค ทำไมแกถึงซื่อบื้อขนาดนี้ไม่รอให้เขาออกไปก่อนแล้วค่อยเอามา ก็ผมจะรู้ได้ยังไงเล่าว่าคุณวิรุณก็จะชอบกินขนมหวานขนาดนั้น ผมก็แค่อยากให้พี่โซนดีใจบ้างอะ ผมรู้นะว่าพี่โซนไม่ได้เต็มใจมาที่นี่อะ แกรู้ก็ดีแล้วแต่ตอนเนี้ยฉันชีช้ำขนมก็ไม่ได้กิน หมอนี่ยังบังคับให้มาที่นี่อีก แล้วจะทำอะไรได้นอกจากนั่งอยู่บนเตียงเนี่ย ดูท่าแล้วคุณวิรุณจะชอบพี่โซนนะครับ อะไรนะ นี่แกอย่ามาล้อเล่นนะ จริงครับผมสังเกตเห็นหลายที่แล้วอะ ถ้ายังไงเจ้านายก็ใช้โอกาสนี้ ทำทีว่าเป็นชอบเขาสิครับ ถ้าอยากไปไหนเราก็จะได้ไป พูดกับเขาดีๆเชื่อผมเถอะ มันจะดีเหรอ ถ้าเกิดหมอนั่นรู้ว่าฉันหลอก แกกับฉันเนี่ย ได้เน่าเลยนะ เจ้านาย ก็หลอกไปเรื่อยๆสิครับพอเขาเจอคนใหม่ที่น่าสนใจกว่า บางทีเขาอาจจะลืมเจ้านายไปเลยก็ได้ คนพวกนี้เจอคนเยอะแยะเจ้านายจะกลัวอะไร มันก็จริงหรือว่าฉันต้องทำอย่างนั้น แล้วฉันคงไม่ต้องเสียตัวมั้ง ไอ้เจ้านาย เรื่องนั้น เจ้านายก็คิดเอาแล้วกันนะครับ คุณวิรุณก็หล่อซะขนาดนั้น ถ้าได้มันก็ดีไม่ใช่เหรอครับ กำไรเห็นเห็นก็ถือว่าหาประสบการณ์ไงไอ้แจ็คมันใช่เรื่องล้อเล่นไหมเนี่ย ถ้าเป็นแกล่ะ ฉันจะให้แกไปนอนกับเขาเอาไหม อย่าดีกว่าครับ เพราะเขาคงไม่มองคนอย่างแจ็คหรอกครับ ลูกพี่ ถ้างั้น แกไปนั่งตรงนู้นเลย ฉันไม่อยากคุยกับแกแล้ว ไม่อยากเห็นหน้าแก แจ็คก็ได้แต่ถอนหายใจมันก็ดีเหมือนกันโซนจะได้ไม่ต้องถามเรื่องน้ำเหนือ เพราะเขาก็ไม่อยากโกหก ทางด้านวิรุณอารมณ์เสีย เหวี่ยงขนมนั่นไปที่โซฟา เจ้านาย นี่มันขนม ไอ้แจ็คแวะไปไหน อ๋อ ไปที่ร้านขนม ที่ไม่ไกลจากตลาดมากครับ ไปสืบมาว่าคนพวกนั้นเป็นใคร ว่าคนที่โซนชอบมันเป็นใคร คุณวิรุณจะทำอะไรครับ ถ้ารู้แล้ว ฉันก็แค่กันให้ออกห่างๆเขาเท่านั้นแหละ ห้ามหมอนั่นให้มันไปยุ่งกับโซน ห้ามมาอ่อย ครับ ผมจะจัดการให้เรียบร้อย วิรุณรอข่าวจากเวียงใจจดใจจ่อจนกระทั่งรู้ความจริง อะไรนะ แฟนของโกศลก็อยู่ที่ร้านนั้นด้วย ครับ ผมก็เลยถามคุณโกศลจริงๆ ความจริงก็คือ คุณเต๋ากับน้องน้ำเหนือ เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ส่วน คุณน้ำเหนือกับคุณนินจาก็มีพ่อคนเดียวกันครับ แล้วก็มีลูกพี่ลูกน้องอีกคนหนึ่งที่ชื่อน้องโมเดลนะครับ โมเดลเหรอ ชื่อนี้คุ้นๆ อ๋อ ฉันนึกออกแล้ว ที่แท้ไอ้โกศลนี่มันช่วยเด็กที่ชื่อโมเดล แสดงว่าพวกนี้เกี่ยวข้องกันทั้งหมด คนใกล้ตัวฉันแท้ๆ ตายละว่า แล้วฉันจะเอายังไงดีเนี่ย โซนไปรักคน ที่มีเจ้าของ แถมยังใกล้ตัวขนาดนี้ แล้วฉันก็ทำอะไรไม่ได้ด้วย โอ้ ให้ตายเถอะ ฉันจะทำยังไงดีเวียง ผมว่า คุณก็แค่จับคุณโซนทำเมีย มันก็น่าจะจบแล้วนะครับ ฮะ เป็นความคิดที่ดี ทำไมฉันถึงคิดไม่ได้เนี่ย ขอบใจแกมากนะเวียง ถึงมันจะไม่ง่าย แต่ฉันก็พยายาม เอาละ ถ้าแกเกิดชอบใครสักคนหนึ่ง แล้วฉันจะช่วยแกบ้าง ขอบคุณครับเจ้านาย ช่วยแค่ จัดงานให้ผมก็พอ ฮะ แสดงว่าแกมีคนที่เล็งไว้แล้วใช่ไหมเวียง ก็ไม่เชิงหรอกครับ ผมยังไม่รู้เลยว่าผมชอบเขาหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆเรานอนด้วยกันแล้วครับ โห สุดยอดไปเลย นอนด้วยกันแล้ว นายนี่มันสำคัญสำคัญจริงๆเห็นเงียบๆขมๆอย่างนี้ไวไม่ใช่เล่นนะ เวียงอมยิ้ม ที่นอนด้วยกัน ก็นอนเฉยๆ นอนเฉยๆข้างๆแจ็คจริงๆเขาไม่ได้โกหกวิรุณแต่อย่างใด วิรุณรู้สึกอิจฉาเวียงมากเห็นเป็นคนเงียบๆขรึมๆแต่ทำไมถึงได้ไวไฟขนาดนั้น ความจริง ตัวเขาเองก็ไวใช่เล่น แต่พอมาเจอคนที่ชอบเขาจริงๆอย่างโซน ก็ไม่กล้าหักหาน้ำใจถึงมันจะเป็นวิธีที่รวบรัดและรวดเร็ว แต่เขาก็ยังไม่กล้าที่จะทำ ต้องดูสถานการณ์ก่อน ตอนนี้เขารู้แหละ ว่าโซนคงไม่พอใจที่เขาแย่งขนมนี้มา เป็นเขาก็ไม่พอใจเหมือนกัน เมื่อได้ของจากคนที่ตัวเองรัก และถูกแย่งไปแบบนี้คิดแล้วมันก็จี๊ดขึ้นมา แต่เขายังไม่หมดหวังในเมื่อโซนอยู่กับเขาแท้ๆจะปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดรอดไปได้ยังไงแต่ตอนนี้คงเข้าหน้าโซนไม่ติดแน่ๆแจ็คเองก็ได้แต่นั่งก้มหน้าไม่กล้าเงยหน้ามองโซนเลยแม้แต่น้อย ไอ้แจ็ค ครับลูกพี่ มีอะไรเหรอครับ แจ็คเรียก พร้อมกับค่อยๆเดินมาหา เงยหน้าดิแล้วก็ชนฉันหรอกก็ครับลูกพี่ มีอะไรเหรอครับ ข้างนอกเป็นยังไง คนมีหรือเปล่า เราหนีได้หรือยัง หนีไม่ได้หรอกครับ แค่หน้าห้องก็4 คนแล้ว ฮะ4 คนทำอะไร คือ4 คนก็เล่นเอาโต๊ะมานั่งตรงหน้าห้องเลยนะครับ ผมจะออกไปข้างนอกยังไม่กล้าออกไปเลยออกไปทีก็ถูกขวางเอาไว้ ไอ้แจ็คเอ้ย นี่เรา กำลัง เผชิญอะไรอยู่เนี่ย ก็นั่นสิครับพี่โซน นี่เขาดูแลลูกพี่จริงๆหรือเปล่า ผมว่าลูกพี่อย่าโกรธเขาเลยอย่าโกรธคุณวิรุณเลยนะครับ ยอมเขาสักครั้งหนึ่งพอลูกพี่เป็นเมียเขาคราวนี้อะไรมันก็ง่ายขึ้น พอเขาเบื่อลูกพี่คราวนี้ลูกพี่ก็ไม่ต้องมาอยู่ที่นี่อีก สบายทั้งลูกพี่ทั้งผมเลยครับอีแจ็คมันคิดได้แค่นี้เหรอโอ๊ยโอ๊ยเจ็บครับเจ็บ ฉันเนี่ยเสียหายรู้ไหมแกคิดอย่างนี้ได้ยังไง แล้วฉันจะนอกใจน้องน้ำเหนือได้ยังไง อ๋อ นี่ลูกพี่จะเก็บความบริสุทธิ์ไว้ให้น้องน้ำเหนือแล้วครับในเมื่อน้องน้ำเหนือเขาทำไมน้องน้ำเหนือทำไม น้องน้ำเหนือเขายังไม่ได้ชอบลูกพี่เลยนะครับ แจ็คยังไม่ได้โกหกแต่อย่างใดแต่ก็ยังไม่บอกว่าน้ำเหนือมีแฟนแล้ว ทำให้โซนรู้สึกเศร้าๆมันก็จริงเพราะน้ำเหนือ ก็มองเขาไม่เหมือนกับที่มองคนรักเลยสักนิด มีแต่เขาแหละที่พร่ำเพ้อไป รู้ทั้งรู้ว่าหลอกตัวเอง แต่จะทำไงได้ล่ะ ก็ใจมันชอบเขา น้องน้ำเหนือไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูน่ารักไปหมด พี่โซนอย่าเศร้าเลยนะครับ ทำตามอย่างที่พี่แจ็คบอกเถอะไอ้แจ็ค ออกไปข้างนอกเลยนะห้ามเข้ามาจนกว่าฉันจะเรียก ลูกพี่ไปออกไปเดี๋ยวนี้ แจ็คถูกไล่ออกมานอกห้อง